สวัสดีค่ะ อาจารย์บงกชพยากรณ์ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ ค่ะคำทำนายจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ค่ะท่านใดที่กดเข้ามาดูอาจารย์แล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดที่เพจอาจารย์บงกชพยากรณ์นะคะ ถือว่าเป็นค่าบูชาครูค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้การทำงานเป็นอย่างไรนะคะ งานที่คุณทำอยู่จะมีอุปสรรคติดขัดเนาะระมัดระวังนิดนึง เจ้านายจะเพ่งเล็งคุณในเรื่องหน้าที่การงาน อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีงานบางทีมันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เราแบบทำงานล่าช้าแล้วก็ผิดพลาดนะคะ แต่ในขณะนั้นเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานก็ตำหนิคุณ แต่ว่าเป็นการตำหนิแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะฉะนั้นในขณะนั้นเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ละคนช่วยคุณได้แต่ว่าไม่สามารถช่วยคุณได้เต็มร้อยนะคะ เพราะงั้นงานที่คุณทำอยู่ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะ กับการทำงาน ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้นะไพ่มีแต่ดาบอุปสรรคการเงินค่อนข้างเยอะเนาะเพราะงั้นช่วงนี้มีหนี้สินค่อนข้างหนักใจอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอกสารทวงถามหนี้สินอยู่นะคะระมัดระวังเรื่องการเป็นคดีความด้วยนะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ช่วงนี้ไม่เด่นนะคะ ถ้าจะมีก็มีโชคเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ห้ามลงทุนเพิ่มนะคะ ไม่ว่ากิจการที่คุณทำห้ามลงทุนเพิ่มเนาะมีเท่าไหร่เอาไว้เท่านั้นก่อนนะคะ โชคลาภไม่เด่นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพช่วงนี้เครียดสุดๆนะเครียดกับการเงินที่มันตึงๆนะเครียดกับการงานที่มีอุปสรรคค้าขายยอดได้น้อยนะ เพราะงั้น จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยไม่มีเนาะสุขภาพอุบัติเหตุไม่แจ้งนะคะ ส่วนเรื่องความรักช่วงนี้เนื่องจากว่าพอเรามีหลาย ๆ เรื่องเข้ามารุมเร้าเราเนาะมันจะปวดหัวเรื่องความรักนิดนึง เพราะบางทีตัวเราเองอาจจะไปเหวี่ยงไปวีนกับคนที่เรารักนะคะ ส่วนท่านใดที่มีแฟนอยู่ทางไกลนะ ช่วงนี้อาจจะได้คุยกันแค่เครื่องมือออนไลน์เครื่องมือสื่อสาร หรือบางทีมันก็อาจจะพวกสัญญาณไม่ค่อยดีทำให้หงุดหงิดง่ายนะคะ ส่วนท่านใดที่มองหารักครั้งใหม่เดี๋ยวมีแนวโน้ม ต่างประเทศจะเข้ามาชอบคุณโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคประจำตัวอยู่ตามปกติเนาะลูกหลานและบริวารน้องหมาน้องแมวคุณเสียเงินได้ตามปกตินะคะ ส่วนที่อยู่อาศัยยังให้ความโชคดีกับคุณเนาะเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินใหม่ๆยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะงั้นช่วงนี้ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้ออะไรที่มันบันเทิงความสุขเรามันยังไม่เกิดขึ้นนะคะค่ะ อาจารย์บงกชพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆราศีนะคะค่ะ